น้องๆเคยกันไหมครับ เวลาอยากจะเล่น Minecraft เวอร์ชันใหม่ ก็ต้องไปโหลดจากเว็บไซต์แปลกๆ เสี่ยงเจอไวรัส แถมยังต้องคอยอัปเดตตามเพื่อนให้ทันอีก หรือบางคนอยากลองเล่น Minecraft Beta ก่อนใคร ก็ต้องวุ่นวายหาไฟล์กันให้ยุ่งยาก วันนี้นะครับ ผมเลยจะมาสอนคุณผู้ชมซื้อ Minecraft PE ภาคแท้ถาวรในโทรศัพท์แบบละเอียดเลยครับผม สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมกันในช่อง บังสองสาม Gamer ครับ วันนี้นะผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมซื้อ Minecraft กันอีกแล้วเนาะก็ก่อนนี้นะครับถ้าเกิดใครเคยตามนะครับ ก็จะมีคลิปสอนซื้อ Minecraft Java and Bedrock เนาะอันนั้นก็เป็นของอ่าการสั่งซื้อการชำระเงินซื้อในภาคของคอมเนาะอ่าก็ผมก็เคยสอนซื้อ Minecraft ภาคคอมไปแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะซื้อ Minecraft ภาคคอมเนี่ยก็ไปดูคลิปนี้ อ่าผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะก็สามารถไปดูคลิปนั้นกันได้นะครับก็วันนี้นะผมก็จะมาสอนในตาของโทรศัพท์กันบ้างนะครับเพราะว่าอ่าในโทรศัพท์ในช่องผมเนี่ยน่าจะยังไม่เคยสอนเลยเนาะแล้วก็เชื่อว่าน้องๆหลายคนนะก็น่าจะเล่น Minecraft โทรศัพท์กันอยู่เนาะวันนี้ก็ผมจะสอนไล่ตั้งแต่พื้นฐานการตั้งค่าของ Play Store เลยเนาะอ่ะน้องๆหลายคนน่าจะติดปัญหาในการตั้งค่าการชำระเงิน Play Store ใช่ไหมวันนี้ผมก็พูดถึงพื้นฐานรวมรวมถึงการสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินจนเสร็จเลยครับก็ Minecraft แบบนี้นะว่าเราซื้อแล้วเนี่ยมันก็จะติดอีเมลไปเนาะเวลาที่เราเปลี่ยนโทรศัพท์เนี่ยเราก็ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับเรียกว่าเป็นการซื้อแบบแท้ถาวรด้วยนะครับผมอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเพื่อเป็นการอ่าไม่เสียเวลานะครับก็เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปดูที่หน้าจอของโทรศัพท์ผมเลยนะครับแล้วก็อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้อกันพร้อมๆกันเนาะไปกันเลยครับ
โอเคครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ของเครื่องน้องผมกันแล้วนะครับก็ผมซื้อไปแล้วเนาะวันนี้ก็เลยมาซื้อในเครื่องน้องให้ดูนะครับอย่างแรกนะครับผม Minecraft โทรศัพท์ครับภาคแท้นะครับเราสามารถซื้อได้จากเจ้าตัว Play Store เลยเนาะ Play Store นะครับจะเป็นแอปที่มีติดกับโทรศัพท์มาทุกเครื่องเลยนะครับซื้อใหม่ก็จะมีอยู่แล้วเนาะก็ต้องล็อกอินอ่าอีเมลให้เรียบร้อยนะเพื่อให้มันใช้งานได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนปึ๊บ โอ้ยครับอย่างแรกนะครับก่อนที่ทุกคนจะทำการซื้อแอป หรือซื้อแบบเติมโปรโมชั่นอะไรก็ตามใน Play Store ใช่ไหมผมอยากให้คุณผู้ชมมาเช็คอีเมลตรงนี้ก่อนเลยครับอ่ะกดตรงรูปหน้าปกอีเมลเนาะปึ๊บตรงนี้นะครับความสำคัญนะครับก็คือเวลาที่เราทำการซื้อนะครับมันจะทำการถามรหัสอีเมลนะครับผมให้เราใส่เพื่อยืนยันเนาะครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้แน่นอนว่าถ้าเกิดเราจำรหัสผ่านของอีเมลเนี้ยอ่าในคลิปผมจะปิดชื่ออีเมลไว้นะอ่าเอาเป็นว่ามาดูก่อนคุณผู้ชมจะเห็นชื่ออีเมลตรงนี้ดูนะครับผมว่าว่าชื่ออีเมลเนี้ยใช่อีเมลของเราไหมหรือเราจำรหัสผ่านได้ไหมอ่าเพราะน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะใช้โทรศัพท์ต่อจากผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยอีเมลที่ล็อกอินอยู่เนี่ยอาจจะเป็นอีเมลพ่อหรืออีเมลแม่อะไรแบบเนี้ยอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้รหัสผ่านเนาะตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยทำการเช็คให้ดีว่าอีเมลเนี้ยเราจำรหัสผ่านได้ไหมเรายังเข้ามาระบบเรายังเข้าสู่ระบบมันได้อยู่หรือเปล่านะครับต้องบอกนะว่าพวกแอปเติมหลายแอปบน Play Store นะมันเป็นแอปที่แบบว่าซื้อครั้งเดียวขาดเนาะยกตัวอย่างเช่น Minecraft อย่างเงี้ยซื้อครั้งเดียวขาดนะครับถ้าเกิดเราจำรหัสอีเมลได้เนี่ยสมมุติเราลบแบบเราลบ Minecraft ทิ้งไปหรือว่าเราอ่าเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่อย่างเงี้ยขอให้เรานับจำอีเมลนี้ได้เนาะเนี่ยจำอีเมลนี้ได้เราเอาอีเมลเนี้ยมาล็อกอินเนี่ยเราก็สามารถโหลด Minecraft ได้ฟรีๆเลยครับเพราะว่าเราซื้อแล้วเราซื้อขาดแล้วเนาะอ่าเพราะฉะนั้นมันสำคัญเนาะคุณผู้ชมต้องเอาอีเมลที่เราจำรหัสผ่านได้ หรือที่เราเข้าระบบได้เท่านั้น ไม่งั้นถ้าคุณผู้ชมเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่หรือลบ Minecraft ทิ้งอะไรแบบนี้ออกจากระบบอีเมลไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องซื้อใหม่ทุกครั้งเนาะอ่ะเพราะฉะนั้น Minecraft มันเป็นเกมซื้อขาดอยู่แล้วให้เลือกอีเมลที่เราเข้าระบบได้เสมอเนาะที่เราจำรหัสผ่านได้ใครลืมอีเมลไปแล้วก็แนะนำว่าสมัครใหม่ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะคลิกทิ้งคลิปทิ้งลิงก์คลิปสอนสมัครอีเมลแบบละเอียดไว้ให้เนาะก็ไปสมัครเรียบร้อยและจำรหัสผ่านไว้ให้ดีเนาะจะจดเก็บไว้ก็ได้นะครับ โอ้ยครับพอเราทำการเตรียมอีเมลของเราเรียบร้อยดีแล้วใช่ไหมครับเราก็ทำการหนีมาตรงนี้ตรงค้นหาเนาะแล้วก็ search หาเกมที่เราต้องการโหลดได้เนาะก็เป็นเกม Minecraft ใช่ไหมครับ Minecraft ปึ๊บอ่ะแล้วก็เจอแล้วนะครับผมนะ Minecraft เล่นกับเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็เป็นหน้าปกใหม่ของเขานะครับแล้วก็นี่บริษัทโมแจงนะครับตรงนี้เขามีการปรับราคามาใหม่ด้วยเป็นราคา เจ็ดสิบเก้า บาทเนาะก็ปรับมาสักพักนึงแล้วแหละแต่ใครนะครับที่เคยทันราคาเก่านะเหมือนผมนะสมัยที่ผมซื้อเนี่ย Minecraft มีราคาอยู่ สองร้อยสี่สิบห้า บาทเลยนะครับขนาดช่วงลดราคายังลดมาเหลือแค่ สองร้อยยี่สิบห้า นะโหคนสมัยผมนี่คือเสียตังค์กันเจ็บๆเลยนะฮะตอนนี้เขาปรับราคาใหม่มาแล้วก็ถือว่าน้องๆเอื้อมถึงกันง่ายขึ้นเนาะราคานักเรียนเลยนะฮะอย่างนี้ เจ็ดสิบเก้า บาทเก็บตังค์แป๊บเดียวก็ได้แล้วเนาะโอ้ยครับหลังจากเราทราบราคาของตัวเกมที่เราจะซื้อแล้วนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการชำระเงินที่ Play Store รองรับเนาะอ่ะก็ทำการกดไปที่ตรงนี้ตรงโปรไฟล์ของเราเหมือนเดิมเนาะปุ๊บทีนี้เลือกตรงนี้การชำระเงินและการสมัครบริการเนาะปุ๊บเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินด้านบนนะครับฟึบเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดที่สามารถใช้ในการชำระเงินได้นะผมนะนี่ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมเพิ่มวิธีการชำระเงินลงใน Google Play เนาะเราก็ต้องเพิ่มไปนะว่าเราจะชำระด้วยอะไรเนาะตรงนี้เอาลองอ่านดูก่อนมันก็มีหลายวิธีนะมีเพิ่มบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเพิ่มการเรียกเก็บเงินของอ่า ดี แท็ก เนาะมีเพิ่ม PayPal เพิ่ม Shopee Pay นะฮะเพิ่ม True Money Wallet แล้วก็แลกโค้ดอะไรก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้เราก็ดูเลยว่าเรามีอะไรเราใช้อะไรอันไหนสะดวกเนาะตรงนี้นะครับอันที่ผมรู้สึกว่าง่ายแล้วก็แนะนำน้องๆนะครับจะมีอยู่สองอันเนาะก็จะเป็นตรง True Money Wallet เนาะตรงเพิ่ม True Money Wallet ตรงนี้กับตรงเพิ่มการเรียกเก็บเงินของ ดี แท็ก เนาะสองอันเนี้ยสะดวกเนาะอ่าค่อนข้างสะดวกง่ายแล้วก็เข้าถึงได้ทุกคนนะครับสำหรับตรงอ่าเพิ่มการเรียกเก็บเงินของ ดี แท็ก นะครับตรงนี้จะเป็นการเรียกเก็บเงินผ่านซิมครับอ่าคือเราเติมเงินเข้าซิมเนาะแบบแบบคือไปที่ร้านมือถือใช่ปะเราบอกเบอร์โทรแล้วครับอ่ะแบบป้าครับเติมเงินเข้าเบอร์นี้กี่บาทก็ว่ากันไปเนาะสมมติเติมอ่า Minecraft ราคาเจ็ดสิบเก้าใช่ปะเราก็เติมไปสักแปดสิบบาทร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยเราเติมเข้าซิมไปนะเป็นซิมเติมเข้าเป็นเงินแบบเดียวกับที่เราโทรออกอะครับอ่าเติมแบบนั้นเลยคือไปแล้วบอกเบอร์บอกค่ายว่าเติมเงินเข้า ดี แท็ก เบอร์นี้แปดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยอ่าเป็นเงินแบบนั้นเลยครับเติมเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปหักเงินในซิมเองเนาะอ่าเงินซิมที่เราเติมมาเนี่ยมันก็จะโดนหักไปเจ็ดสิบเก้าบาทอะไรอย่างนี้อ่าอันนี้ทุกคนมีซิมอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่าวิธีนี้ค่อนข้างจะสะดวกและเข้าถึงได้ทุกคนแน่นอนเนาะแต่วิธีการใช้ซิมตรงนี้มันมีข้อแม้นิดนึงเนาะคือมันมีบางซิมไม่รองรับวิธีที่ผมใช้เนี่ยที่ผมเคยใช้มานะของ ดี แท็ก ครับ ดี แท็ก กับ เอ ไอ เอส ใช้ได้แน่นอนเนาะสองอันนี้ใช้ได้แน่นอนแต่ค่าย True หรือค่ายอื่นเนี่ยอันนี้ผมไม่มั่นใจสมัยอดีตของผมเนี่ยผมเคยใช้ซิมค่าย True อยู่เมื่อก่อนมันใช้ไม่ได้นะครับอ่าเมื่อก่อนค่าย True เนี่ยมันจะไม่มีเพิ่มการเรียกเก็บเงินแบบนี้สมัยนี้นะใครใช้ค่าย True เนี่ยผมไม่รู้เขาเพิ่มมาหรือยังนะแต่สมัยผมเนี่ยไม่ได้นะครับก็คือใช้ได้แค่ ดี แท็ก กับ เอ ไอ เอส แต่ค่าย True ก็ไม่ต้องเสียใจไปเนาะเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมี True Money Wallet กันอยู่แล้วด้วยนะครับตรงนี้ก็ True Money Wallet ก็ใช้งานได้ง่ายเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่นะครับวันนี้ก็ผมจะมาซื้อผ่านซิม ดี แท็ก เนาะเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องน้องผมเนี่ยเป็นเครื่องใหม่และยังไม่ได้สมัคร True Money Wallet เนาะก็เลยเออเดี๋ยววันนี้ผมมาซื้อผ่านซิม ดี แท็ก ให้ดูก่อนนะครับผมก็ใช้เครือข่าย ดี แท็ก เนาะส่วนคุณผู้ชมคนไหนมี True Money อยู่แล้วและอยากจะใช้ True Money ในการซื้อนะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาซื้อให้ดูก็จริงแต่ผมทำการวางลิงก์เป็นลิงก์คลิปสอนซื้อแอปพลิเคชันผ่าน True Money Wallet เนาะแบบละเอียดแล้วก็เข้าใจง่ายว่าให้คุณผู้ชมแล้วอ่าผมคัดสรรคลิปดีๆมาให้แล้วคุณผู้ชมไปกดลิงก์ที่เขาอธิบายใต้คลิปของผมเนี่ยแล้วก็ไปดูวิธีการซื้อผ่าน True Money Wallet ได้เนาะก็วันนี้ผมไม่มีนะขออภัยด้วยนะครับน้องผมเขายังไม่ได้สมัครเนาะวันนี้ผมก็จะซื้อผ่านซิมให้ดูนะครับอ่ะโอเค ไปเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับทำการไปเติมเงินเข้าซิมก่อนเนาะก็ราคามัน เจ็ดสิบเก้า บาทใช่ไหมตรงนี้ผมแนะนำเลยครับเติมไปร้อยหนึ่งแปดสิบอะไรอย่างนี้เผื่อได้อย่าขาดถ้าขาดปุ๊บซื้อไม่สำเร็จเลยนะครับอ่าเติมไปครับร้อยหนึ่งก็ได้นะแปดสิบก็ได้แล้วแต่เนาะเติมให้พอเติมให้เกินไว้ก่อนเนาะตอนนี้ผมเติมไว้ เก้าสิบ บาทนะครับโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการไปเพิ่มช่องทางการชำระเงินใน Play Store ก่อนเนาะก็ไปที่เดิมเลยครับอ่าไปโปรไฟล์ก่อนเนาะแล้วก็ไปตรงนี้ อ่าการชำระเงินนะครับผมปุ๊บเข้าไปแล้วก็วิธีชำระเงินด้านบนนะครับปุ๊บโอเค ตรงนี้เราจะมาเพิ่มก่อนนะครับ ก็วันนี้ผมคุยไปแล้ว ผมบอกว่าผมจะใช้ ดี แท็ก ในการเรียกเก็บเงินเนาะ อ่ะ โอเค ผมก็เติมเงินเข้าซิมเรียบร้อย เก้าสิบ บาทนะครับ แล้วกดไปปุ๊บ ตรงนี้มันจะให้เราให้เราอนุญาตก่อนนะครับผมนะ มันก็จะเขียนเพิ่ม ดี แท็ก ไปยัง Google อะไรอย่างนี้ อ่า มันก็มีให้เราอ่านแล้วก็สามารถอ่านได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็อ่าลองอ่านไปแล้วเนาะ เราก็สามารถกดตรงนี้เพิ่มการเรียกเก็บเงินของ ดี แท็ก ด้านล่างได้เลยนะครับ เพิ่มการเรียกเก็บเงินของ ดี แท็ก ปุ๊บเข้าไปนะผมแล้วก็รอแป๊บหนึ่งเนาะ มันกำลังยืนยันบัญชีอยู่นะครับ อ่าใช้เวลาสักครู่นะฮะปึ๊บนะผมนะอ่ามันก็จะขึ้นมาให้เราทำการใส่ชื่อเนาะ โดยมันจะลิงก์ชื่อกับบัญชีของเราให้เลย ก็ตรงนี้เราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้เป็นชื่อตามบัตรประชาชนอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เรานะผมนะ ผมก็จะเอาชื่อนี้ไปเลยนะครับ อ่ะเราก็กดตรงนี้บันทึกและดำเนินการต่อฟึบเข้าไปนะฮะรอแป๊บนึงเนาะ มันกำลังลิงก์ให้อยู่นะครับ ปึ๊บนะครับผมนะ ถ้าเกิดสำเร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปติ๊กถูก และตรงรูปโทรศัพท์จะเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ อ่า จะไม่มีสัญลักษณ์สีแดงอะไรขึ้นทั้งสิ้น จะเป็นรูปสีเขียวแบบนี้เป็นอันใช้ได้เนาะ โดยทั่วไปแล้วนะ ถ้าเกิดซิมของเราเนี่ยเป็นซิมที่ยังใช้งานได้อยู่ เรายังใช้โทรอยู่ เราเติมตังเข้าได้เนี่ย มันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้แบบไม่มีปัญหาเนาะ แต่ถ้าเกิดซิมใครแบบเป็นซิมโดนปิดไปแล้ว ซิมแบบไม่ได้ใช้งานอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นสีแดงเนาะ ถ้าเกิดขึ้นสีเขียวอย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามันลิงก์แล้ว มันพร้อมจะเข้าไปหักเงินในซิมนี้ได้ทุกเมื่อ ถ้าเกิดเราอ่าทำการยืนยันตัวตนแล้วก็เข้าไปซื้อเนี่ย มันก็สามารถหักเงินได้เลยนะครับผม ตอนนี้เราก็พร้อมในการที่จะซื้อแล้วนะครับ ตรงนี้เรากดย้อนออกมาได้เลย ย้อนมาเลยนะฮะ เราพร้อมซื้อแล้วเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเนาะ เราก็สามารถกดชำระเงิน Minecraft ตรงนี้ตรงคำว่า เจ็ดสิบเก้า บาทได้เลยเนาะ กดไปเลยครับปุ๊บ อ่ะรอแป๊บนึงนะ อ่า มันก็จะเด้งหน้าชำระเงินขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะเลือกเป็น ดี แท็ก อัตโนมัติเลยนะ เพราะว่าเราอะเมื่อกี้เราเพิ่ม ดี แท็ก ไปใช่ไหมแล้วผมมี ดี แท็ก แค่อันเดียวไง อ่ะ มันก็จะเด้ง ดี แท็ก ให้อัตโนมัติเนาะ แต่ของคุณผู้ชมถ้ามันเด้งเป็นอย่างอื่น แต่ว่าเราเติมเงินเข้าซิม ดี แท็ก แล้วเนี่ย เราก็ไปปรับเลือก กดตรงนี้ เห็นสามขีดตรงนี้ปะเห็นตรงเนี้ยเนี่ยสามเหลี่ยมตรงเนี้ย อ่ะ กดไปปุ๊บ อ่ะ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะ ตรงนี้เราก็สามารถมาเลือกเองได้แบบอยู่ดีเนาะ สามารถมาเลือกเองได้อยู่ดีเนาะ นี่ก็มาเลือก ดี แท็ก ถูกแล้วผมก็จะติ๊ก ดี แท็ก ไปนะครับปุ๊บ อ่ะ โอเค ก็เป็นอันว่ามาเลือกถูกแล้ว เราก็กดซื้อตรงนี้ได้เลยนะผมนะ ถ้าเรามีเงินครบเราก็กดซื้อได้เลยนะครับปุ๊บ โอ้ยครับ ตรงนี้นะมันก็จะเป็นหน้าจอในการให้เรามายืนยันรหัสผ่านเนาะ หน้าจอตรงนี้จริงๆมันไม่ให้อัดคลิปนะ ผมต้องเอาโทรศัพท์มาถ่ายแยกไงเนี่ย ก็ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะให้เราทำการใส่รหัสผ่านอีเมลชื่ออะไรมันจะขึ้นอยู่ด้านบนนะ ให้เราใส่รหัสผ่านอีเมลนี้เลยครับ แล้วก็อีเมลเนี้ยจะกลายเป็นอีเมลที่เราซื้อ Minecraft ติดไว้เลยครับ รอบหน้าเวลาเราเปลี่ยนโทรศัพท์เนี่ย เราก็ใช้อีเมลเนี้ยในการล็อกอินแล้วก็โหลด Minecraft ได้ฟรีๆเลยนะครับ เพราะเราซื้อแล้ว ถามว่าทำไมตรงนี้มันต้องให้ใส่รหัสผ่านใช่ปะที่ไม่ให้ใส่รหัสผ่านเนี่ยเพราะว่าถ้าสมมุติคุณผู้ชมมีน้องอย่างเงี้ย มีเพื่อนใช่ไหม เขาสามารถมาซื้อมาเติมเกมมาแบบใช้เงินในซิมเราซื้ออะไรได้ทุกอย่างมั่วซั่วเลยเนาะ ถ้าเกิดมันไม่มีให้ใส่รหัสผ่านยืนยันนะครับ ตรงเนี้ยเพื่อความปลอดภัยเห็นปะเขาก็จะให้กรอกรหัสผ่านยืนยันด้วย อ่ากรอกรหัสผ่านยืนยันเพื่อที่ว่า คนที่ซื้อเนี่ยต้องยืนยันตัวตนก่อนเนาะถึงจะซื้อได้นะครับอ่าเพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้เรานั่นเองนะครับในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดคุณผู้ชมขี้เกียจใส่รหัสผ่านใช่ปะเห็นไหมเขาจะมีเขียนบอกไว้ด้วยคือเราสามารถใช้ลายนิ้วมือหรือว่าใบหน้าในการยืนยันการซื้อได้เช่นกันเนาะแต่นี่เราต้องไปอ่าไปกรอกข้อมูล biometric ก่อนเนาะอ่าอันนี้ผมก็ยังไม่ยุ่งแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวนี้ผมจะใช้รหัสผ่านแบบ default ทั่วไปก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้นะผมทำการกรอกรหัสผ่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะเราก็สามารถกดยืนยันได้เลยนะครับอ่ะโอเคก็เห็นยืนยันไหมครับกดปุ่มยืนยันเนาะเช็คให้ดีนะรหัสผ่านรหัสผ่านถูกไหมนะครับอ่ะกดไปครับปึ๊บ อ่ะรอมาดำเนินการแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนหมุนติ้วหมุนติ้วนะฮะรอแป๊บหนึ่งปุ๊บนะครับผมอ่าการชำระเงินสำเร็จนะครับต้องการให้ตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งไหมอ่าต้องการตรวจสอบสิทธิ์การซื้อไหมหมายความว่าไงครับตรงนี้นะเป็นตั้งค่าความปลอดภัยที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับหากเราเลือกไม่เป็นไรใช่ไหมตรงเนี้ยถ้าสมมุติเรามีน้องหรือว่ามีเพื่อนใช่ไหมครับเขาสามารถมาซื้อได้โดยไม่ผ่านรหัสผ่านแล้วครับคือไม่ต้องออกรหัสผ่านไม่ต้องแบบยืนยันลายนิ้วมืออะไรด้วยคือซื้อได้เลยอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับผมนะให้เลือกเป็นนี่เลือกเป็นอันนี้ใช่ทุกครั้งเนาะอันเนี้ยทุกครั้งที่เวลาเราจะซื้อเนี่ยมันจะถามรหัสผ่านหรือไม่ก็ถามให้เรายืนยันลายนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้ก็เป็นการปลอดภัยแล้วใครก็จะมาใช้เงินในซิมเราซื้อมั่วไม่ได้นะครับผมเลือกว่าใช่ทุกครั้งไปนะผมก็จะติ๊กอันบนไปเลยนะครับผมนะอ่ะแล้วก็กดตกลงนะครับปุ๊บตัวนี้มันก็ซื้อเสร็จอยู่แล้วนะ การใช้เงินสำเร็จนะครับผมนะก็ได้รับส่วนลดได้อะไรก็ว่ากันไปเนาะอันนี้ผมกดไม่เป็นไรไปก่อน อ่ะไม่เป็นไรไปนะปุ๊บเท่านี้ นี่ครับ โหลด Minecraft อัตโนมัติเลยเด้อเราจ่ายเงินชำระเสร็จเราชำระเงินเสร็จมันโหลด Minecraft อัตโนมัติเลยครับเท่านี้ก็จบแล้วตรงนี้รอให้มันขึ้นว่าเปิดเราก็สามารถเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับก็เป็นการซื้อถาวรติดบัญชีไปเลยเนาะโอ้ยครับเท่านี้นะเราก็สามารถกดเล่น Minecraft ตรงนี้ได้แล้วเนาะก็เป็นอันแบบเรียบร้อยเนาะเราก็มี Minecraft แท้ติดโทรศัพท์ติดเมลติดเครื่องแบบนี้ไปเลยนะครับผมนะข้อดีนะผมนะของคนที่เล่น Minecraft แท้แบบนี้นะคือจะอัปเดตอัตโนมัติเนาะเราไม่ต้องคอยมาลบเกมเปลี่ยนไฟล์หรือแบบไปคอยหาไฟล์เถื่อนมาอัปเดตบ่อยๆด้วยนะครับเพราะว่ามันจะอัปเดตอัตโนมัติบางครั้งแบบเราอยากให้มันอัปเดตเร็วขึ้นใช่ไหมให้เราเข้าไปที่หน้าแอปนะผมนะบางครั้งมันจะเขียนว่าอัปเดตอ่าเราสามารถมากดอัปเดตเองได้เช่นกันเนาะหรือว่าจะรอให้มันอัปเดตอัตโนมัติก็ได้นะครับผมข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะผมนะเราลองเลื่อนไปข้างล่างครับลองเลื่อนไปข้างล่างนะนี่เข้าร่วมรุ่น beta เนาะเราสามารถกดเข้าร่วมรุ่น beta แล้วก็เล่นรุ่น beta ก่อนคนอื่นได้นะครับถ้าเกิดใครที่เล่นภาคแท้รุ่น beta คืออะไรครับรุ่น beta ก็คือรุ่นแบบเป็นรุ่นทดลองอะครับเป็นรุ่น Minecraft ที่พื้นหลังจะเป็นรูปสีเทาๆหน่อยนึกออกไหมครับอ่าอันเนี้ยจะเป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้าที่จะเอาเข้าจริงเนาะเราสามารถไปลองเล่นก่อนได้เนาะตรงนี้จะเป็นสิทธิพิเศษของคนที่ซื้อ Minecraft แท้สามารถกดเข้าร่วมตรงนี้ได้เลยใครไม่เล่น Minecraft แท้ก็ต้องไปหาไฟล์เถื่อนนะซึ่งก็ก็มีบางคนโดนไวรัสโดนอะไรก็ก็ก็มีกันมาแล้วนะผมนะก็เล่นของแท้เนี่ยดีแล้วนะเล่นของแท้เนาะดีแล้วนะผมนะอ่ะก็กดเล่นเข้าเกมได้เลยครับปึ๊บ ก็ได้ข้อดีหลายอย่างนะผมนะไม่ใช่แค่อัปเดตอัตโนมัติอย่างเดียวนะกดอนุญาตไป เรามาเข้าเกมนะครับฟึบฟึบฟึบปึ๊บเข้ามาแล้วนะผมนะ ก็เรียบร้อยนะผมนะอ่ะใครโหลดครั้งแรกมันก็จะขึ้นให้เราแบบชวนให้ sign in หน่อยไหมนะผมนะ login Microsoft เนาะจะได้แบบเล่นเซิร์ฟเวอร์ โอเค ตัวนี้ครับเราก็สามารถกด get start หรือจะไป login อะไรกันทีหลังก็ว่ากันเนาะอ่ะเดี๋ยวลองกดเล่น test เล่นให้ดูหน่อยนะฮะ เลือกอะไรดีเอ่ย เลือกเป็นอ่า creative แล้วกันเนาะอ่าเลือกอ่าลักษณะปุ่มการเดินนะครับชอบแบบไหนเนาะนี่คือแบบครั้งแรกนะเนี่ยโหลดครั้งแรกก็จะแบบนี้นะผมนะอืมผมเลือกเป็นแบบดั้งเดิมแล้วกันนะ selected ไปปุ๊บเรามาโหลดนะครับผมเราก็สามารถเล่นแบบ single player ได้ตามปกติเนาะใครจะเล่น multiplayer กับเพื่อนแบบเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้ก็แนะนำว่าให้สมัคร Xbox ก่อนครับ ปึ๊บเข้ามาแล้วนะครับผมนะอ่าก็จบนะครับผมนะเป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการสอนซื้อ Minecraft แท้นะครับผมนะอ่าโอเคโหโหลด map แล้วนะครับผม ตรงนี้นะหากคุณผู้ชมคนไหนอยากอยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ใช่ปะเนี่ยเล่นเซิร์ฟเวอร์แบบพวกเนี้ยนะครับผมนะเราต้องทำการไปล็อกอิน Microsoft เนาะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไปล็อกอิน Xbox เนาะนี่ sign in ตรงนี้เนาะกด sign in ปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็เข้าไป sign in กันเนาะซึ่งอันนี้ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วเดี๋ยวผมจะอ่าแปะลิงก์คลิปสอนล็อกอิน Microsoft Login Xbox ไว้ให้เนาะเราก็ไปล็อกอินกันให้เรียบร้อยครับเท่านี้เราก็อาจจะได้ Minecraft แท้ที่สมบูรณ์สามารถเล่นเซิร์ฟกับเพื่อนๆได้ทุกอย่างครบจบนะครับผม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมกันด้วยนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการสอนซื้อ Minecraft แท้ในภาคโทรศัพท์นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็สอนครบจบละเอียดเหมือนเดิมเนาะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้น้องๆเนี่ยจำรหัสอีเมลกันให้ดีนะผมนะ เพราะเวลาเปลี่ยนโทรศัพท์เนี่ยเราไม่ต้องซื้อใหม่แล้วนะครับ เราแค่ล็อกอินอีเมลนี้และเข้าไปในอ่า Play Store ใช่ไหม Minecraft ของเรานะมันจะขึ้นให้ติดตั้งเหมือนเกมฟรีอื่นๆเลยครับ ก็คือเราซื้อครั้งเดียวจบเนาะ เพราะฉะนั้นจำอีเมลและเก็บรหัสไว้ให้ดีนะครับ โอเคก็ใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็สามารถอ่าทักมาถามได้เหมือนกันเนาะ ก็แนะนำว่าใครที่อยากให้ผมตอบหน่อยเนี่ยแนะนำว่าให้ทักมาถามทาง Facebook เนาะ เพราะว่าตอนนี้อ่า YouTube ตอบไม่ทันแล้วจริงๆนะฮะ YouTube คือคอมเมนต์มันเยอะเกินเนาะ ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ก็ใครด่วนๆหน่อยแนะนำมาทาง Facebook เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามมาไล่อ่านให้นะครับไว้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ